สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้สาวสกลเอาบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากนะคะพี่น้องจ้า มานั่งรถชมวิวไปด้วยกันจ้ะพี่น้องจ้า เอาภาพความสวยความงามมาฝากกันนะคะ บรรยากาศหิมะนะคะพี่น้องจ้า ถนนราดไปด้วยหิมะค่ะ ขาวสวยค่ะพี่น้องจ้า ได้เก็บภาพสวยๆงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะพี่น้องจ้า ชมภาพความสวยๆความสวยงามๆไปนำกันพี่น้องจ้า หิมะตกขาวโพลนก็สวยไปอีกแบบนะคะ วันที่มีหิมะตกบรรยากาศก็สวยงาม ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ ความสว่างไสวก็กลับมาอีกครั้งนะคะพี่น้องจ้า เด็กๆทุกคนก็ดีใจนะคะ หิมะตกพี่น้อง งามค่ะ งามสวยงามนะคะ หิมะจับตามต้นไม้สวยงามนะคะพี่น้องจ้า ขาวโพลนนะคะพี่น้อง ความสวยความงามก็อยากให้เก็บไว้ไปโดนๆนะคะ เป็นภาพความทรงจำการครั้งหนึ่งเราได้มาอยู่ในต่างแดน เราได้มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหนาวนะคะพี่น้องจ้า สาวสกลก็เลยเก็บภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่น้องจ้า จั่งใดก็เบิ่งกันสนุกสนานนะคะพี่น้องจ้า ก็พี่น้องทางไทยก็บอกเอาหิมะมาฝากแน่นะคะ นี่ละจ้ะ เอามาฝากแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เก็บหิมะมาฝาก เก็บภาพนะคะ เอาภาพหิมะสวยๆงามๆมาฝากพี่น้องจ้ะ ถ้าจะไปเมืองไทยก็ทันได้ฮอดไสดอก ละลายก่อนละพี่น้อง <laughs> ละลายก่อนแล้วค่ะ ทันได้เก็บใส่กระเป๋าดอก มันละลายก่อนแล้วจ้ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ เอาความสวยความงาม เฮาเห็นเฮาก็อยากเอามาฝากพี่น้องนะคะเนาะ พี่น้องทางเมืองไทย ทางประเทศที่บ่มีหิมะค่ะ เฮาก็ได้มาสัมผัสแล้วมันก็สวยงาม เมื่อเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้มาอยู่จุดนี้นะคะ ได้เคยเห็นแต่ในทีวีนะคะ เราก็ไม่คิดว่าเราจะได้มาสัมผัสกับบรรยากาศจริงๆนะคะพี่น้องจ๋า บรรยากาศจริงๆมันก็สวยงามไปอีกแบบ เวลาหิมะตกก็บ่งามนะคะ บ่หนาวนะคะพี่น้องจ๋า ก็บ่หนาวจ้า ก็อุ่นๆ ฝนสิหนาวกว่าหิมะตกนะคะ ถ้าฝนตกมันก็สิหนาวเหน็บ หิมะตกนี่ก็อากาศก็สิบ่หนาวปานใดค่ะ สำหรับสาวสกลนะคะ สำหรับสาวสกลว่าบ่ค่อยหนาวค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆ เมมโมรีนะคะ เป็นเมมโมรีไว้เนาะ เพื่อเฮาได้กลับไปอยู่บ้าน ก็สิได้มาเปิดเบิ่งเอาไว้ให้พี่ให้น้อง เอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งนะคะ เป็นเมมโมรีเก็บไว้ถ้าเบิ่ง ถ้าเกิดเฮาบ่ได้อยู่ในจุดนี้แล้วนะคะพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยจ้ะนะคะก็เลยเก็บมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องจ้าบรรยากาศ นั่งรถไปก็เห็นก็เลยเก็บภาพงามๆมาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง สวยงามตามท้องถนน หิมะ ปกคลุม จับต้นไม้นะคะ ความหนาวเหน็บค่ะความหนาวความหนาว ความหนาวเป็นเกล็ดของน้ำแข็งค่ะจับน้ำเกาะนำต้นไม้ก็สวยงามไปอีกแบบค่ะพี่น้องจ๋า ขาวโพลนไปทางใดก็งามค่ะนั่งรถไปก็ตามสายทางก็ สวยงามค่ะพี่น้องจ๋าก็เลยอดบ่ได้เบิ่งแดดนะคะ แดดออกเราก็ออกมารับเอาแสงแดดก่อนที่แดดจะหายไปนะคะเพราะว่าหน้าหนาวนี่ ระยะแดดนี่จะช้ามากนะคะแดดสิแบบน้อยนิดนะคะแต่ละวันแต่ละนี่บางวัน เราก็ไม่ได้เจอแสงแดดเลยนะคะพอเจอแสงแดดเราก็รีบออกมานะคะ หน้าหนาวนี่แดดจะน้อยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าหน้าร้อนนี่บ่แดดตั้งแต่เช้าจนฮอด4 ทุ่ม 5 ทุ่มพี่น้องเอ้ยลางมื้อก็เที่ยงคืนค่ะ หน้าหนาวนี่ก็แดด สิน้อยมากนะคะกลางวันจะยาวกว่ากลางคืนนะคะพี่น้องจ๋าช่วงหน้าหนาวนี่ก็เวลาก็สิสวีเดนก็จะช้ากว่าเมืองไทย6 ชั่วโมงนะคะหน้าหนาวถ้าหน้าร้อนก็สิประมาณ5 ชั่วโมงนะคะพี่น้องช้ากว่าเมืองไทยค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะสาวโสดก็เลยเก็บเอาภาพความสวยความงามมาฝากพี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องจ๋าเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเทิงไทยเทิงอีสานปนกันเว้าไปก็ลิ้นพันลิ้นพานไปพุ่นล่ะสาวสกลก็เลยเวลาอยู่หลังกล้องก็เว้าเป็นๆเวลาอยู่หน้ากล้องบัดอายกล้องพี่น้อง ยังทันได้ ชินกับกล้องนะคะพี่น้องจ๋าเป็นคนที่ขี้อายค่ะเป็นคนที่ขี้อายเว้ากับผู้กับคนคือกัน นะคะเป็นคนขี้อายหน้ากล้องหลังกล้องก็เลย นี่ล่ะจ้าก็เลยเก็บภาพมันสวยงามๆให้ได้รับชม ชมกันก็ให้ ม่วนนะคะเด้อสาวสกล ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าพี่น้องจ๋าเว้าผิดเว้าถูก ไปเยี่ยมไปหาช้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้ก็อยู่แต่กับบรรยากาศนี่ล่ะค่ะอย่าเพิ่งเบื่อเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศหน้าหนาวค่ะพี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งเบื่อเด้อหน้าร้อนเราก็สิเก็บเห็ดขายนะคะ เก็บเห็ดขายก็ เฮ็ดงานนำเก็บเห็ดขายนำนะคะแต่ปีนี้ก็บ่ค่อยปานใดปีหน้าก็จักสิจั่งใดพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดงานอยู่เรือนหลาย นะคะซ่อมตกแต่งซ่อมบำรุงเรือน ก็ทันได้แล้วค่ะหน้าร้อนก็ค่อยสิจัดกันอีกก็สิมีเวลาได้เก็บเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกบ่บุนี่นะคะ ก็รอลุ้นกันค่ะพี่น้องจ๋าช่วงนี้ปีนี้หน้าหนาวก็ นี่ล่ะค่ะเบิ่งบรรยากาศ ความหนาวไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เราก็เฮ็ดคลิปตามฤดูกาลค่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดคลิปตามฤดูกาลค่ะไปแบบนี้ล่ะอยู่กับความสวยความงามแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศก็เลยผู้คนก็ออกมาข้างนอกกันหลายค่ะ ปีนี้ก็บ่ได้กลับเมืองไทยค่ะพี่น้อง ปีที่แล้วเนี่ยก็หนีกลับหนีพ่อใหญ่ไปเมืองไทยค่ะ ปีนี้ก็บ่ได้ไปก็อยู่นี่ล่ะเอามาให้พี่น้องได้เก็บความสวยความงามมาให้พี่น้องได้เบิ่ง ไปเมืองไทยก็ไปทุกปีบ่ได้แล้วค่ะพี่น้องจ๋าค่าตั๋วเครื่องบินแพงโพด เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดงาน กินเงินเดือนคือ พวกพี่ๆเพิ่นคนอื่นเพิ่นนะคะเนาะเราก็ เฮ็ดงานก็คือว่านวดแผนโบราณมีลูกค้าก็จั่งได้บ่มีก็บ่ได้จั่งซี้ประมาณนี้นะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ก็อย่าเพิ่งเบื่อเด้อหน้าหนาวเด้ออยู่กับความสวยความงามกับความหนาวนำกันไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หน้าร้อนกิจกรรมหลายโพดหน้าร้อนค่ะกิจกรรมนั่นโน่นนี่หน้าหนาวนี่ก็ประมาณนี้ค่ะออก กิจกรรมเฮ็ดหยังหลายบ่ได้ค่ะหน้าหนาวเพราะว่าก็ไปได้แต่แบบกิจกรรมที่เรามักนั่นล่ะก่อไฟปิ้งย่างไปประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋ากิจกรรมหน้าหนาว หน้าร้อนนี่ก็ กิจกรรมก็หลายหน้าร้อนเนาะ ว่าหน้าหนาวเพิ่นก็เฮ็ดหยังกันบ่ได้ค่ะ ก็สิได้แต่อยู่แต่ในเรือนนั่นล่ะส่วนหลายพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวก็เดะ นี่ล่ะค่ะ มักบรรยากาศแบบต้นไม้คลุมกับ หิมะคลุมต้นไม้ค่ะพี่น้องจ๋าสวยงามตามท้องเรื่องไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะคะ ต่อไปสาวสกลก็สิ ขอใส่ดนตรีเนาะให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศสวยๆงามๆไปเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ รับชม รับติดตามรับชมให้สนุกสนานนะคะผิดพลาดประการใดก็ติเตือนได้นะคะพี่น้องจ๋าติเตือนได้คอมเมนต์ติเตือนได้นะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าสาวสกลก็ บ่ได้มีคอนเทนต์อิหยังเวลาออกไปก็จับกล้องถ่ายโลดพี่น้องเอ้ย บ่ได้คิดว่าสิไปเฮ็ดคอนเทนต์นั่นโน่นนี่นะคะ พอออกไปแล้วเห็นความสวยความงามก็จับกล้องถ่ายโลดค่ะพี่น้องเอาแบบชีวิตจริงๆเอาแบบบรรยากาศจริงๆมาให้ได้เบิ่งเลยล่ะค่ะพี่น้องจ๋า สาวสกลก็เลยตามสไตล์ของสาวสกลนี่ล่ะพี่น้อง คนเฮ็ดอิหยังบ่ <laughs> ค่อยมีคอนเทนต์ล่วงหน้าดอกพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ ก็ฝากรับชม กันให้ยาวเลยนะคะพี่น้องจ๋าฝาก ติดตามรับชมโฆษณาให้ในเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจอีกครั้งนะคะขอบคุณที่ทุกท่านที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะพี่น้องจ๋า ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะคะเด้อก็จั่งใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้กันค่ะพี่น้องจ๋ารายได้ของพวกเราอยู่กับโฆษณานะคะพี่น้อง โอเคนะคะบ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนนะคะ เฮงๆ ปังๆ ทุกคนจ้า สวัสดีและบ๊ายบายค่ะพี่น้องจ้า สุขคน